รู้ไหมข้อกั้นซี่ถี่แบบนี้คือต้นเหตุสำคัญทำให้ลูกขาดอากาศหายใจ เวลาลูกพลิกตัว จมูกลูกอาจโดนอุดจากเจ้าซี่ถี่ๆของเตียงแบบนี้ Saker ที่กั้นเตียงปลอดสารพิษรุ่นใหม่ หายใจผ่านได้ ออกแบบมาจากปัญหาจริงของพ่อแม่ยุคใหม่ วัสดุตะข่ายโปร่งพิเศษ อากาศไหลเวียนสะดวก ต่อให้ลูกซุกหน้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องขาดอากาศหายใจ และเหนือไปกว่านั้น วัสดุทั้งหมดคือเกรดเดียวกับภาชนะใส่อาหาร หรือว่า food grade ไม่มีสารพิษ ไม่มีกลิ่นอับปลอดภัย แม้ลูกจะเอาหน้าไปซบหรือกัดเล่น ปลอดสารพิษ ผ่านมาตรฐาน EN 71 มั่นใจว่าปลอดภัย ไร้สารก่อมะเร็ง ไร้สารโลหะหนักปนเปื้อน และสารระเหยที่จะทำลายพัฒนาการเด็ก ขอบโฟมหนากว่าเจ้าอื่น ไร้ขอบมุม ป้องกันอันตรายจากการกระแทกได้ดีเยี่ยม โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอลลอย หนากว่าโครงที่กั้นเตียงทั่วไปถึง 2 เท่า สามารถปรับได้ 7 ระดับ สูงได้ถึง 1 เมตร ปลอดภัยไม่ใช่แค่กันตก แต่ต้องกันทุกความเสี่ยงที่มองไม่เห็น เลือกที่กันเตียง Saker ปลอดสารพิษหายใจผ่านได้ เพื่อการนอนที่ปลอดภัยจริง ทุกลมหายใจของลูกคุณ กดตะกร้าก่อนสินค้าจะหมดล็อต